สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่เกม Blue Archive นะครับ ในคลิปนี้นะครับจะมาลุย raid บอสบีนา Insane นะครับ เป็นในเมืองนะ เริ่มกันเลยนะครับ ที่ตัวละครที่ใช้จะเป็นตามนี้โดยผมต้องยืมเพื่อนนะครับ เป็นอุยชุดว่ายน้ำนะครับ นี้ดีกว่า ประมาณนี้ ก็คืออุยจะมีความสามารถในการ buff โจมตีประเภทเหลืองได้แรงมากๆนะครับก็เติมตรงนี้ damage หลักจะเป็นยูสึนะครับ ซึ่งเป็นตัวเดียวที่ ถนัดพื้นที่นี้แล้วไม่โดนยิงตายไปซะก่อนนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังมีความ RNG ตรง ถ้าบีนายิง missile นะครับผมว่าก็อาจจะมีแตกกันบางตัวนะครับ โดยเฉพาะอุยชุดว่ายน้ำเนี่ยควรจะอยู่จนถึงท้ายเกมนะ ไม่งั้น buff หายนะครับ มาเริ่มกันเลยนะ เหมือนเดิมนะครับผมจะตัดไปรันที่ผมผ่าน นะ ซึ่งหวังว่าจะใช้เวลาไม่นาน ตอนเริ่มมาผมจะรอค่าคอร์สนิดนึงนะครับ ให้มันเล็ง เส้นแดง ก่อนแล้วผมค่อยกดปรับอุยนะครับ ไม่อย่างนั้น จังหวะที่มันเล็งเส้นแดงมันจะกลายเป็นมันเล็งใส่ตรงกลางเนี่ยน่าจะหายหมดนะ แล้วก็ผมลดเกราะนะครับ
皆さん、
ด้วยอาคารนี้
お掃除
แล้วก็วน skill
お願いしますね。
ใช้ skill EX
この通りです。
ของตัว buff นะครับ ให้ยูสึหมดเลย แล้วก็ยูสึยิงครับ
丁寧にお願いいたしますね。
วน skill นะ จากนั้น
さようなら。
ก็เหมือนเดิมผมวนไปเรื่อยๆเลยนะครับ
あとはお任せします。こちらにいらっしゃいませ。
เรื่อย
興味深い
โดยที่ของอุยยังไม่ต้องรีบ buff ต่อเพราะว่า skill อยู่นานมาก 45 วินาที
創作の苦しみで優雅に感謝いたします。あとはお任せしますね。興味深い結果ですね。
นะครับ ก็ buff ทิ้งไว้ ต่อไปเดี๋ยวผมจะ buff อุย เพื่อจะได้อยู่ต่ออีก พักหนึ่งลดเกราะไปทีหนึ่งยิงต่อนะครับ
皆さん、お願いしますね。
จะตายแล้วนะ
準備は万全です。
skill ของยูสึ skill พื้นฐานก็สำคัญนะครับ
ここを少し補強しておきましょう。優雅に
ทำ damage ได้ เหลือ
感謝いたします。
5หลอดแล้ว เกือบชิบหายนั่นแหละโอ เครอดไป ถ้ายูสึตายก็นั่นแหละอย่างที่รู้กันนะครับ
ご主人様に勝利をプレゼントすること。
เตรียมรีได้เลย
それが私の責任であり、
ก็ประมาณนี้ได้แต้ม
任務です。
25.9 ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ ขึ้นอยู่กับดวงด้วย เพราะว่ายูสึจะ อารมณ์เหมือนฮินาตะคือ ที่ damage แรง แต่ถ้า cri ไม่ออกมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ นั่นแหละ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปเท่านี้ สวัสดีทุกคนครับ